วินัยก็หัวเราะอยู่แล้ว
ครับ
ข้อสองอย่าเลิกขี้เล่นอาจารย์วินัยก็ขี้เล่นอยู่แล้ว อย่าเลิกคบเพื่อนข้อที่สาม อาจารย์วินัยก็คบเพื่อนอยู่แล้ว
ครับพี่
อย่าเลิกเที่ยวอย่าเลิกเที่ยว ข้อที่ห้า อย่าเลิกรัก ข้อที่หกอย่าเลิกสวย ข้อที่เจ็ดอย่าเลิกออกกำลัง
อ๋อ
ข้อที่แปดอย่าเลิกทำสิ่งที่ชอบ ข้อที่เก้า อย่าเลิกกินอร่อยอย่าเลิกนะไม่ใช่อย่าเลือกนะอย่าเลิกกินอร่อย และข้อ ที่10อย่าเลิกดูสีอุจจาระของตัวเอง ว่าสีปกติไหมเหลืองเขียวแดงดำแดงอะไรก็ดูไป ปกติต้องเป็นออกสีเหลือง สีผิดปกติก็ต้องดูทุกวัน อุจจาระ นี่เขาบอกคนสูงอายุอย่าเลิก ข้อสุดท้ายอย่าเลิกทำงานซึ่งข้อ10ข้อ11นี้ผมไม่เอาด้วยผมเลิกแล้วทำงานไม่เอาแล้ว อย่าเลิกหัวเราะ
ผมก็ทำงานแต่ทำงานที่ไม่ได้ตังค์ครับได้แต่ได้ความสุขทางใจ ได้ความสุขจากการที่จะให้คนอื่น บ้างให้ตัวเองบ้าง
อันนั้นเขาเรียกว่าอันนั้นเขาเรียกว่าทำสิ่งที่ชอบ
<laughs> ครับพี่
อันนั้นก็ไม่ได้อยากทำงานอันนั้นก็เรียกว่าทำสิ่งที่ชอบ
ครับ
ไม่ใช่ทำงาน คือทำงานก็ออกไปทำงานหาสตังค์นะ
อ๋อสตังค์ไม่ได้หาแล้วครับไม่ได้
ก็ไม่ทำงานแล้วไงผมก็ไม่หาสตังค์แล้วผมก็ไม่ทำงานแล้วไง ทำงานก็ได้สตังค์ ถ้าไม่ทำงานก็ไม่ได้สตังค์ แต่ที่อาจารย์ทำอยู่ทุกวันทำสิ่งที่ชอบไง
ครับพี่
ไม่ได้ทำงานไม่ได้ทำงานทำสิ่งที่ชอบ
ทำสิ่งที่ชอบ
โอเคอันนี้ นอกเรื่องหน่อยนะนอกเรื่องหน่อยวันนี้ เดี๋ยวอาจารย์มาคิดถึงอาจารย์วินัยว่า อาจารย์ไม่หัวเราะก็หัวเราะทุกวัน
ครับ
ขี้เล่นก็ขี้เล่นทุกวัน คบเพื่อนก็คบเพื่อนทุกวัน เที่ยวอาจจะเที่ยวบ้างไม่เที่ยวบ้าง ก็ยังรักสวยรักงามอยู่ ออกกำลังก็ยังออกอยู่ทำสิ่งที่ชอบก็ทำอยู่ กินก็อร่อย อันนี้ดูสีอุจจาระก็คงจะดูทุกวันนั่นแหละ อาจารย์ทำครบ10 ข้อแล้วตอนนี้อาจารย์วินัย เพราะฉะนั้นถึงมีความสุขถึงอายุยืนเนี่ย อย่าเลิกหัวเราะอย่าเลิกขี้เล่นอย่าเลิกคบเพื่อน
ครับ
อย่าเลิกเที่ยวอย่าเลิกรักสวยรักงาม โอเคนะนี้เราเรื่องหน่อยพูดให้ฟัง
ครับ
บอกไม่ได้เกี่ยวกับธรรมะอะไรเลยครับ
ครับ
เป็นเรื่องของกิเลส เรื่องของกิเลส
ก็ สบายใจ
นอกจากคุยกับผมนะครับก็คุยกับ คุณสมหวังใช่ไหม คุณสมหวังคุยกับ นอกจากคุณสมหวังแล้วคุยกัน
ตอนนี้คุยกับท่านพี่คนเดียว
เลย ตอนนี้นะ
ตอนนี้ปัจจุบันนี้
เมื่อวาน นี้
ชั่วโมงนี้
เราคุยสองคน
ชั่วโมงนี้คุยกันสองคนอยู่
แต่ทุกวันนี้คุยกันแทบทุกคนอาจารย์มีเพื่อนเยอะนี่คุยเพื่อนคนนู้นเพื่อนคนนี้
ครับ
คุยได้ทุกคนนะ อาจารย์คุยได้ทุกคนนะ
คุย คุยได้ทุกคนแต่ความ ที่หนักไปในความเห็นที่เราเชื่อ จะเชื่อใครมากผมก็เชื่อท่านพี่ชูชาติ มาก สมหวังนี่ก็อยู่กลางๆยังแบบ ไม่คัดค้านแต่ก็ ไม่ ยังไม่ได้เชื่อหมดแล้วก็แต่ก็ไม่คัดค้านมีอะไรที่น่าคัดค้านก็ไม่คัดค้าน ฟังเฉย
อืม อืม
ๆเพราะว่าถ้าเราเป็นฝ่ายคัดค้านเขานี่เราจะคุยกับเขาไม่ได้แต่สำหรับพี่ชูชาตินี่ผมคิดว่าคัดค้านได้แต่ผมไม่มีอะไรจะคัดค้านนะพี่ เพราะพี่เอาความจริงมาบอกทางนั้นผมก็เลยคัดค้านไม่ได้
อยากให้คัดค้าน ก็อยากให้คัดค้านเหมือนกันแหละอยากจะฟังเหมือนกันว่าคัดค้านยังไงเท่านั้นเองอยากให้คัดค้านนะไม่ใช่ไม่อยากนะ
ใช่แต่ก็
ใครคัดค้านผมนะผมไม่ว่า
ไม่มีเรื่องคัดค้านและเกี่ยวกับผมก็ คัดค้านก็ ไม่ค่อยเป็นด้วย แต่ก็ดูฟัง